อ้าวเสร็จงานนะครับส่งงานวันนี้ยามเย็นยามบ่ายเลย ประมาณบ่ายสอง บ่ายสาม จบเรียบร้อยเจ้ารถแปดล้อนะที่เอ่ออำเภอไทรโยคกาญจนบุรี เอ่อบ้านผู้พง ท่าเสานะ จบเรียบร้อยเจอกันอีกทีที่เอ่อสระแก้วอรัญนะสระแก้วเดี๋ยวพากลับกล้องดูความสวยก่อน อ้าวดูกันเลย นี่ความสวยเมื่อกี้ออกไปลองมาแล้ว เอารถออกไปลองมาแล้ว ลองเรียบร้อย นี่นะความสวย เป็นไงเดี๋ยวลูกพี่เป็นไงพี่ปาแจ๋วไหม เออบอกบอกบอกคนที่คิดจะทำด้วยความรู้สึกฮะ ขับดีนะอ่านี่อันนี้เจ้าของรถนะใครอยากทำนะอย่ารีรอ อย่ารีรอเออ
ไม่ใช่สองทางนี่วันนี้น่ะ
อืม
นี่สองทางกระโดด
มันกระโดดมีคันสองด้วยไงเออแล้วน้ำหนักรถมันยังไม่มีเลย อืมก็จบเรียบร้อยนะเจอกันอีกทีที่ร้านนะวัยรุ่นเอ้สายกระเด้ง เดี๋ยวโชว์เด้งหน่อยดิ โชว์เด้งหน่อย นี่ นี่นี่ จบเจ้ามาเราหรือนะจ้าวัยรุ่นเจอกันอรัญฝากไว้ด้วย